ฟังนะคะ คือแม่มีความคิดเห็นว่า เอ่อ ในเมื่อคุณแนทกับคุณออยเนี่ยเขาเปิดแล้วใช่ไหม ก็คือเดี๋ยวนะเดี๋ยวโทรศัพท์ตก ในเมื่อคุณแนทกับคุณออยเนี่ยเขาเปิดแล้ว ทุกคนโอเค ทุกคนรอลุ้นมาตั้งนาน ทุกคนดีใจกับเราไปด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนดีใจไปด้วยใช่ไหมคะ ที่คุณแนทกับคุณออยได้เปิดกันเนี่ย ดีใจใช่ไหมคะ ทุกคนเห็นด้วย ทุกคนหลังจากแม่ใหม่บอกไปทุกคนก็ดีใจและยินดีกับเราเสมอ ไอ้ด้านบวกอ่ะจะส่วนมาก ด้านลบก็มีแค่คนเดียวหนึ่งเปอร์เซ็นต์ศูนย์เปอร์เซ็นต์เอ่อเอ่อแค่เสี้ยวเดียวอ่ะเศษหนึ่งส่วนสี่อ่ะนอกนั้นดีใจทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วแม่ใหม่ก็เห็นว่ามันเป็นเวลาที่ที่ใช่ ในเมื่อคนเราชีวิตมาถึงตรงนี้ก็เป็นเวลาที่ใช่แล้วเป็นเวลาที่เหมาะสม ทีแรกงานวันที่ยี่สิบห้าเป็นของนาวาติดลมรังสิตเราก็เลยย้ายมาเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดเพื่อวันที่ยี่สิบห้าเราจะจัดงานแต่งให้แนทกับออยค่ะอ่าเราจะจัดงานแต่งให้แนทกับออยค่ะ รู้สึกว่ายังไง คอมเมนต์มาแม่ใหม่คิดว่าแม่ใหม่จะจัดงานแต่งให้แนทกับออย ที่บ้านโป่งนี่แหละค่ะ จริงใบ แล้วก็ อืมพูดน้ำตาจะไหล เพราะเราเรามีความรู้สึกว่า ลูกเราน่าจะดีใจเนาะลูกเราน่าจะดีใจแน่ อืม จริง อันนี้คือของจริงอะเราจะไม่ทำว่าแม่ทำไมประกาศเฉยๆไม่เห็นมีอะไร ไม่เห็นมีข่าวดีอะไรเลย ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยก็แค่ประกาศ เราเลยคิดว่า เราจัดงานแต่งให้ลูกเราเลย มันจะหมดเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร จัดไปเลยนะคะ แล้วก็ <laughs> อืม เพราะว่าเราประกาศแล้วไง แต่อย่างของนุ่นกับของนู้นเนี่ย เขายังมีเรื่องที่ต้องทำอีกประมาณหกเจ็ดเดือนค่ะ หลังจากหกเจ็ดเดือนนี้ไปจะเป็นคิวของนุ่นกับนุแน่นอน ทีนี้เราก็มองว่าการที่จะไปรอคือแต่งพร้อมกันเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้เพราะอะไรเขาเป็นไม่รู้ว่าเขาจะจัดที่โคราชหรือว่ายังไงนะคะ ทีนี้แนทกับออยเนี่ย สามารถจัดที่บ้านโป่งได้ ดีใจนะคุณน้ำเออจริงเราก็เลยมองว่าเออในเมื่อเราประกาศมาอย่างนี้แล้วอ่ะก็ทำให้มันถูกต้องไปเลยดีกว่าอืมทำให้มันแบบให้มันใช่ ให้มันถูกต้องนะคะ เราก็เลยคิดว่าอ่ะมันจะหมดสักเท่าไหร่ก็หมดไปทำให้ลูกเรา ลูกเราก็แนทก็อายุเยอะแล้วค่ะ นะโอเคบ๊ายบาย <laughs> อันนี้คือความสัตย์จริง นะจ๊ะแม่ใหม่ก็เลยโทรไปหาคุณโยว่าคุณโย เพราะว่าถ้าถ้าถ้าไม่แต่งวันนี้ ถ้าไม่ถ้าไม่ทำตอนเนี้ย เราจะมีงานอีกห้าเดือนเนี่ยเต็มๆนะคะห้าเดือนเต็มๆของเราด้วยของพ่อสอนรักด้วย มันก็จะไม่มีเวลา เรานอนคิดนะ มันจะไม่มีเวลาพอไม่มีเวลาปุ๊บถ้าไปแต่งตอนนั้นมันจะซ้ำกับนุ่น จะซ้ำกับคู่นู้นนุ่นแหละพอไปซ้ำกันเนี่ย ทีนี้งานมันจะไม่ค่อยลงตัว จะไม่ค่อยลงตัวเพราะว่านุ่นน่ะไม่รู้ว่าจะแต่งที่โคราชหรือที่ไหน แล้วพ่อแม่พี่น้องเขาก็อยู่โคราชด้วย แต่อย่างพ่อแม่ออยเนี่ยเราเรายังไม่ได้คุยนะคะ แต่ว่าแม่ใหม่ก็คิดเลยอ่ะ พี่ต้องเช็ครถใช่ค่ะ วันที่ยี่สิบห้าเดือนเนี้ยค่ะ ยี่สิบห้ามกราเนี่ยแม่ใหม่จะจัดที่เดอะไวท์รีสอร์ทใครที่มาเมื่องานไว้ครูมาพักที่เดอะไวท์บ้างเปล่า
ศาลา
อะไร
เปลี่ยนแล้ว
ทำไมอีกอะ
ศาลาไม่เอา
เพราะอะไร
มันถูกกว่า
อืม
แล้วมันเขาไม่ลด
อืม เออถูกปาก คือเราก็คิดเอาไว้ว่า ว่าเราจะจัดที่เดอะไวท์นะคะแต่ทีนี้เราก็จะต้องไปทาบทามสถานที่ไปทาบทามนู่นนี่นั่นอีกหลาย ๆ อย่าง แล้วเราจะจัดงานกันแบบวันเดียว เพราะว่าเราไม่มีเวลาทำอะไรได้มากเลย งานเยอะจริง ๆ ทุกคนโอเคไหมคะ อืมนะคะ แล้วก็อีกยี่สิบวันไวเวอร์ไม่ใหม่ของจริง ถ้าไม่ทำตอนนี้แม่อรสาไม่มีเวลาแล้วค่ะ คือไม่มีเวลาจริง ๆ โอเคนะคะ ก็แล้ว แล้วก็เดี๋ยวถ้ามันเป็นที่ไหนหรือยังไง แจ้งอีกที แต่แม่ใหม่จะพิมพ์การ์ดแค่สามร้อยใบนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่พิมพ์การ์ดเนี่ย เราไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่าแขกจะมาเท่าไหร่ จะต้องเตรียมที่รับรองเท่าไหร่ พิมพ์การ์ดแค่สามร้อยใบนะคะ อืม ดีใจกับน้องสองจ้ะพิมพ์การ์ดแค่สามร้อยใบเท่านั้นนะคะ อืมกลุ่มปิดเอาไม่ไม่ปิดอะค่ะ <laughs> ไม่ไม่ได้ทำกลุ่มปิดอะค่ะ เออ โอเคนะคะ เราจะพิมพ์การ์ดแค่สามร้อยใบเท่านั้น คนมาเกินอยู่แล้ว ขอบคุณพี่ณัฐกิตานะคะ ทุกคนโอเคกับแม่ใหม่ไหมคะ ผูกแขนเอาไว้เลย ไม่ได้ผูกแขนกัน เราก็มีขันหมากแห่ให้เลยจัดการให้เรียบร้อย เป็นข่าวดีมากค่ะ แม่ไลฟ์ให้ดูด้วยนะคะ <laughs> เออขอบคุณทุกคนที่แสดงความยินดีนะคะ ขอบคุณมากเลยวันที่ยี่สิบห้านี้นะคะ ก็คือจะจัดงานแต่งแนทกับออย ตอนเช้า ตอนเช้าตอนเก้าโมงอ่ะเราก็จะแห่ขันหมาก แล้วก็เข้าไปนั่งอ่าให้พ่อแม่เขามานั่งค่าสินสอด แล้วก็กลับไปพักกันแป๊บหนึ่งหลังจากเที่ยงก็กินเลี้ยงกันเรื่อยไปนะคะ เอาเป็นตามนี้ อืม เป็นข่าวดีมากเลย <laughs> ชื่นใจอ่ะ โอ้นี่ท่านแนทมันได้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 บอกนะ ว่ามันร้องไห้กันแน่เลย <laughs> แต่เนี่ยน่าจะรู้แล้วล่ะค่ะ น่าจะรู้แหละ คนน่าจะตัดไปลงแล้ว แม่คงไม่มีเวลามานั่งไลฟ์อะค่ะ เดี๋ยว